ทำให้คนหมดใจเนี่ยโหยหาคุณอีกครั้ง มนุษย์พยายามหารางวัลชีวิตให้กับตนเองเสมอ เรามักที่จะจ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับสิ่งที่เรียกว่ารางวัลชีวิต จำไว้ครับคนเราอยากรู้สึกว่าถ้าฉันต้องแลกเวลาทั้งชีวิตในการอยู่กับใครสักคนหนึ่ง เขาต้องมั่นใจว่าคนคนนี้ คือรางวัลชีวิตที่ดีที่สุด ความสัมพันธ์จะอยู่ได้ยืนยาวนะครับสิ่งที่หล่อเลี้ยงได้มันคือความพิเศษในทุกๆวันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกวันเป็นวันที่น่าเบื่อนั่นหมายความว่าความรักของคุณกำลังจะถึงจุดสิ้นสุด ครูคมบอกได้เลยครับ ถ้าวันนี้คุณไม่เอาเทคนิคจากในข้อหนึ่งไปใช้ สุดท้ายแล้วรักของคุณจะสิ้นสุด มันก็เข้าตำราเลยในการบอกว่าเนี่ยคนหมดใจนะครับรักให้ตายก็ไปอยู่ดีต่างๆพวกนี้เพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ได้พลิกให้เขาคิดว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคุณไม่ได้ทำให้เขาคิดว่าเราคือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต มันจะมี3วิธีการ กระตุ้นสมองแฟนให้มองว่าเราคือของขวัญในชีวิต แต่ เทคนิคนี้ครูคมอยากให้คุณเอาไปใช้ในทางที่ไม่ผิดศีลธรรมจริยธรรมนะครับใช้ในทางที่ถูกที่ควร มี3อย่าง ถ้าคุณทำแล้วคนจะรู้สึกว่าคุณเป็นของขวัญ1ครับ การใส่ใจสุขภาพของเขา เป็นหวัดก็หายามาให้ไอนิดๆหน่อยๆนะครับก็พยายามถามไถ่ถึงสุขภาพจากการศึกษาพบว่าสมองของมนุษย์เนี่ยมันมี nature อย่างหนึ่งคือต้องการปกป้องตัวเองอยู่ตลอดเวลาเมื่อมันรู้สึกว่ามีใครคนใดคนหนึ่งมาปกป้องร่างกายของตัวมันเองมันจะรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่เป็นมิตรมากที่สุด และจะรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากที่สุดรู้สึกผูกพันรู้สึกว่าคนคนนี้เป็น safe zone มากที่สุดแม้ว่าเรื่องอื่น360องศาเขาไม่ดีเลยแต่ถ้าเรื่องนี้ สมอง sense ได้ว่าคุณพยายามใส่ใจสุขภาพเขาอยู่ตลอดเวลา เวลาที่คุณจากกันมันจะมีสารเคมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าออกซิโทซินออกมาทำงาน คือทำให้คนคนนั้นรู้สึกคิดถึงคุณแบบหยุดไม่ได้ครับเพราะงั้นเนี่ย อะไรก็ตามแต่ที่มนุษย์คิดว่าเป็นของขวัญ จะพยายามยื้อสุดชีวิตครับ สองครับ การสร้างความประทับใจ เพียงเล็กน้อย เอาน้ำให้1ขวดนะครับหิวไหมเดี๋ยวลองเอาน้ำให้เดี๋ยวนู่นนี่นั่นทำแค่เล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณนะฉันมีปากกาด้ามหนึ่งนะครับพิเศษนะครับผูกโบให้นิดๆหน่อยๆก็พอนะครับ5 บาท10 บาทแต่สิ่งนี้จะทำให้สมองรู้สึกว่า คุณเป็นคนใส่ใจเขามากที่สุด3ครับเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงิน สิ่งนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ มั่นคงไม่ได้หมายความว่าเปย์ให้เงินเข้าไปนะแต่มีความที่ ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องมา support เรื่องการเงินกับเรา ถ้าคุณมีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งจะทำให้คนรู้สึกว่าคุณคือของขวัญที่ดีที่สุดถามว่าการเงินเกี่ยวยังไงเพราะทุกๆวันคนมันจะทำงานหาเงินและมันมีความกังวลแต่การเงินแต่ถ้าเขารู้สึกว่าการมีคุณในชีวิตแล้วคุณมีความมั่นคงทางด้านการเงินมันจะทำให้คนอุ่นใจเมื่ออุ่นใจจะรู้สึกว่าเป็น safe zone ครับแม้ว่าคุณไม่ได้ support การเงินแต่เขาจะรู้สึกว่าเป็น safe zone ครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่เฮ้ยนะครับมีเงินถุงเงินถังนะครับทรัพย์สินศฤงคารที่มันโอ้รวยล้นฟ้า มีวิธีการไหนอีกบ้างอะ ในการทำให้คนคิดว่าหนูเป็นของขวัญ หรือคิดว่าผมเป็นของขวัญอยากได้ไหม ถ้า3ข้อนี้คุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงกับเคสที่คุณเจออยู่ตอนนี้ ครูคมมี48วิธี ที่ทำให้คนคิดว่าคุณเป็นของขวัญใครอยากได้40ข้อไม่ใช่48ข้อนะครับ40ข้อ ทำให้แฟนมองว่าเราเป็นของขวัญเอางี้ครับ40ข้อทำให้แฟนมองว่าเราเป็นของขวัญชีวิตครับ ให้พิมพ์คำว่ารางวัลแล้วตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับเดี๋ยว บอทนะครับจะส่งให้เข้าไปในแชทครับ ซึ่งเราจะจำกัดและจะบอกว่า ในหลายๆคลาสของต่างประเทศก็ไม่มีเอามาเปิดสอนฟรีครับ นี่คือที่แรกและที่เดียวของเมืองไทยที่เอามาให้คุณทั้งหมดเลยครับ แล้วให้ฟรีครับเพราะเนื่องจากว่าครูคมต้องการลดสถิติการหย่าร้างของเมืองไทยให้ได้มากที่สุดนะครับพิมพ์คำว่ารางวัลแล้วตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับใครทันคือทันไม่ทันก็คือหมดครับนะ